เพิ่งรู้ว่าตัวเองทาครีมกันแดดผิดมาตลอด เห็นคุณหมอเขาออกมาเตือนว่าทาครีมกันแดดไม่ถึง จนครีมกันแดดไม่ทำงาน เขาบอกว่าต้องใช้สองข้อนิ้วมือแบบนี้ แล้วแดดบ้านเรานะต้อง SPF 50 ขึ้นถึงจะเอาอยู่ กันแดดที่พัดเลิฟที่สุดในตอนนี้ พัดใช้ตามพี่หนุ่มกรรชัย ครีมกันแดดของพี่หนุ่มกรรชัย ถ้าไม่ดีจริงพี่หนุ่มกรรชัยเขาคงไม่ทำหรอก เพราะเดี๋ยวจะโดนออกรายการโหนกระแส แล้วโบกไปแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวนะ เพราะเขาเป็นนวัตกรรมใหม่ เป็น hybrid sunscreen ตัวเนี้ยเกลี่ยง่าย ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุย SPF 50 บวก PA 4 บวก ทาแล้วออกแดดได้ทันที ไม่ต้องรอ 15 นาทีนะ แล้วตัวเนี้ยเอาไปดำน้ำได้ เพราะเขาเป็นมิตรต่อปะการัง อ่อนโยนมาก เด็กตั้งแต่ 3 ขวบขึ้นไปใช้ได้ ใครเป็นฝ้านะ ต้องทากันแดดให้ถึง ไม่นั้นฝ้าจะยิ่งเข้มกว่าเดิม ยังไงก็ต้องปกป้องให้ถึง ไม่งั้นจะแสบแดงคัน ถึงจะบำรุงเป็น 10 ตัวเข้าคลินิก เสียเงินแพงๆ แต่กันแดดไม่ถึงคือจบ แล้วพี่หนุ่มเขาทำถึงมากเลยนะ ราคาก็ไม่แรง ถูกกว่าซื้อแบรนด์ดังๆ ซะอีก โปรคือลดโหดมากแม่ 3 หลอดราคา 700 กว่าบาท ตกหลอดละ 200 กว่าบาทเอง ตะกร้านี้ส่งตรงจากบริษัทเลยนะ อย่าเห็นแก่ของถูก หน้าพังจะไม่คุ้ม ถ้าไม่อยากให้ฝ้าถามหาต้องทาครีมกันแดดให้ถึง แล้วโปร 3 หลอดนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะ ใครอยากได้รีบกดเลยในตะกร้าสีเหลือง